สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูรถบ้านนะครับที่เจ้าของเขา จอดขายนะครับราคาโคตรได้นะครับจริงๆเนี่ยผมจะ ไปรีวิวรถอีกที่หนึ่งนะครับจังหวะว่าผ่านมาแล้วเจอพอดีนะครับเห็นเขาติดป้ายขายไว้นะครับซึ่งโอ้โหผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับราคาตลาดทั่วไปเนี่ยคันนี้คือราคาได้มากโดยราคาที่เจ้าของตั้งไว้นะครับ สามแสนสี่หมื่นนะจริงๆสามสิบห้าแหละผมต่อหมื่นหนึ่งนะครับเหลือ สามแสนสี่หมื่น นะครับแล้วเป็นรถบ้านนะครับแท้ๆมือเดียวอย่างนี้เลยสวยมากนะครับเป็น All New นะครับปี สองพันสิบหก เนาะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับคันนี้ ผมว่าจากที่เดินดูไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยผมว่ารถสวยมากนะครับเนี่ย สวยจริงนะครับ ภายนอกจากที่เดินดูนะครับยังไม่เจอตำหนินะครับไม่มีรอยบุบหรืออรอยเคลมใหญ่ๆแต่อย่างใดนะครับรถค่อนข้างดูพร้อมมากๆนะครับ สีขาวเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะครับสวยนะ นี่ครับเขาจอดขายนะครับอยู่ข้างทางผมก็เลยลองอแวะสอบถามดูนะครับเผื่อว่ามีใครสนใจนะครับสเปคประมาณนี้เนี่ยครับอย่างภายนอกนะครับดูสิดูแก้มนะครับโอ้โห บางจัด บางมากนะครับ บางจริงๆนะครับคันนี้ดูแล้วนะครับไม่มีรอยขีดข่วนด้วยนะครับ ทางด้านนี้นะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะไม่มีตำหนิใหญ่ๆ ไฟท้ายนะครับอุ้ยไฟท้ายหลวมไปหน่อยหนึ่งนะครับ ฝาก็บางนะครับดูดิฝากระบะหลังบางมาก แต่ว่าล็อกไม่ค่อยอยู่อืม ประมาณนี้บางครับ รอบตัวรถ บางจริงนะ จะเป็นราคาตลาดนะครับรถพร้อมขายทั่วไปพร้อมใช้เนี่ยนะครับราคาก็สามแสนปลายแต่คันนี้นะครับสามแสนสี่เท่านั้นนะครับผมมองว่าถ้าใครนะครับมองหาสเปครถประมาณนี้เอาไว้ใช้งานนะครับผมคิดว่าไม่น่าผิดหวังนะครับด้วยความที่มันเป็นรถบ้านเจ้าของขายเองด้วยนะครับประมาณนี้ เนี่ยฮะสวยนะครับสำหรับภายนอกผมมองว่าไม่มีตำหนินะครับเดี๋ยวมาดูภายในกัน ทางด้านภายในนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ นี่ครับตะเข็บประตูโอ้โหสวยมาก นี่ครับสวยจัดๆโอ้โหภายในนะครับดูเบาะสิ อย่างนี้เลยนะครับคอนโซลสวยมากนะครับ ปีสิบหกนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะครับ Open Cap อุ้ยสวยอยู่นะครับดูสิ ค่อนข้างสวยนะครับ แคปด้านในนะครับสะอาดด้วยนะครับ คือเป็นรถที่เจ้าของใช้เป็นประจำนะครับเนื่องจากว่าจะเปลี่ยนรถเนาะประมาณนั้นนะครับใช้มาได้สักพักละ นะครับจะเปลี่ยนรถ โอเคครับภายในค่อนข้างพร้อมนะทางด้านนี้นะครับแต่ผมแกะนิดนึงนะครับโอ้โหดูดิ ตะเข็บสวยมากนะครับอือหือ ก็อย่างที่บอกนะครับด้วยความมันเป็นรถเดิมนะครับเจ้าของก็แจ้งมาแล้วนะครับว่าไม่เคยชนไม่เคยเคลมนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนิดนึงเนาะกันเหนียวทางด้านนี้นะครับบานประตู อือหือสวยมาก แผงประตูก็สวยนะครับ <laughs> มีแก้วน้ำแถมด้วย นะครับทางด้านนี้สวยจริงดูดิแอร์แบ็กนะครับ ค่อนข้างพร้อมนะผมว่านะครับส่วนตัวมองว่า สเปคนี้นะครับเราได้ราคาอย่างนี้แล้วเป็นรถบ้านที่เจ้าของขายเองแบบ เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่าโอ้โห อะไรที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับสเปคประมาณนี้เนาะถ้าใครมองหาอยู่อย่างที่บอกนะครับค่อนข้างคุ้มนะครับถ้าเปรียบเทียบกับราคาตลาดนะที่ซื้อขายกันตอนนี้ก็ประมาณ สามแสน ปลายๆอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่าคันนี้แค่ สามแสนสี่หมื่น เท่านั้นเองนะครับ ภายนอกนะครับไม่มีตำหนินะครับภายในก็พร้อมๆนะครับค่อนข้างสวยเลยทางด้านช่วงล่างนะผมเช็คนิดนึงยางนี่เก่าไปหน่อยนะครับนี่ฮะน่าจะเป็นตำหนิเดียวนะครับที่ เจอนะครับสำหรับรถคันนี้ครับยางค่อนข้างปีเก่านะครับ แล้วก็ชัดซีสวยนะครับแหนบสวยแหนบอยู่ครบโช้คสวยมากนะครับยางอะไหล่ยังอยู่ชัดซีสวยจริงนะครับช่วงล่างสวยมากคันนี้ การันตีนะครับไม่โดนน้ำเค็มแน่ๆนะคันนี้นะครับดูค่อนข้างพร้อมทีเดียวนะครับคันนี้ ห้องเครื่องก็ดูสวยนะครับดูใหม่มากๆนะครับเนี่ยฮะอย่างฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ ดูนะครับ นี่ครับอย่างนี้เลยนะฮะ มาร์กเดิมโรงงานนะครับทุกจุดนะครับฝากระโปรงสวยมาก อย่างนี้เลยนะครับแก้มนะครับหัวนงหัวน็อต โอเคนะครับคานหน้า เพจเดิมโรงงานนะครับ คานเดิมโรงงานอย่างนี้เลย สวยมากนะครับ โหแล้วดูซุ้มเลยครับ <laughs> สวยจริงๆนะนะครับ ปั๊มลมหม้อเบรกต่างๆโอ้โหดูดีมาก ดูนะครับเครื่องนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับดูฮะ แม่ ไม่มีคราบน้ำมันเก่าน้ำมันใหม่แต่อย่างใดนะครับ ท่อพักยังอยู่แคทยังอยู่นะครับอย่างนี้เลยนะฮะ หุ้ยผมว่าสวยนะคันนี้โอ้โหแล้วดูท่อเนี่ยนุ่มมากฮะ คือด้วยความที่ว่าเจ้าของดูแลตลอดนะครับแล้วก็มีใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ได้ใช้งานหนักนะครับวิ่งไปซื้อของแค่นั้นเองนะครับเจ้าของแจ้งอย่างนั้นนะครับรถใช้งานมา เออไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับอือก็น่าจะจริงฮะดูดิ ดูสภาพนะครับรางหัวฉีดต่างๆซุ้มเดิมซอกเดิมอย่างเงี้ยฮะปลั๊กค่อนข้างสวยนะครับรถ ดูแลดีมากๆนะครับคันนี้ ไม่ไม่น่าจะเยอะนะครับถ้าเกิดดูจากสภาพเท่าที่เห็นนะครับความพร้อมนะครับต่างๆเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างพร้อมนะครับสำหรับคันนี้โอ้โหคันนี้แสนเก้าหมื่นโลนะครับรถปีสิบหกวิ่งมาแสนเก้าหมื่นโลอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าถามผมส่วนตัวมองว่าอาจจะดูสูงไปนิดนึงแต่ก็การันตีนะครับเป็นไมล์แท้นะครับเจ้าของใช้งานจริงนะครับประมาณนี้เลยถ้าเปรียบเทียบนะครับไมล์ประมาณนี้กับสภาพประมาณนี้ผมมองว่าก็ซื้อได้นะครับดูแล้วนะครับเจ้าของน่าจะ ดูแลตามรอบอายุการใช้งานตลอดเลยนะครับเพราะว่าสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องภายในภายนอกเนี่ยดูค่อนข้างดีเลยทีนี้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับแล้วก็ไปดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องดูนะครับแล้วก็ไปดู action เครื่องยนต์กันนะครับว่ามันพร้อมขนาดไหนครับเครื่องยนต์เดินเรียบมากๆนะครับเสียงนุ่มมากๆนะครับ วาล์วไม่ดังนะครับดูสิลูกลงลูกลอกสายพานนะครับเป๊ะมาก action เครื่องยนต์ดีจัดนะครับเสียงค่อนข้างนิ่มเงียบนะครับเดินเรียบมากครับ ตามความคาดหมายครับไม่มีไอไม่มีละอองไม่มีควันนะครับ ดูแลค่อนข้างพร้อมนะครับด้วยความเป็นรถบ้านนะครับเดิมๆเจ้าของดูแลค่อนข้างดีนะครับ ดีแม็ก คันนี้นะ All New ปี สิบหก คันนี้นะครับในโฉม Space Cab ก็โอเคครับในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปลองขับนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่าคันนี้มันโอเคไหมนะครับกับราคาที่เขาตั้งขายครับโอ้โหขับดีมากครับบูทเกียร์แน่นๆนะครับคลัตช์ เบรก กำลังเครื่องยนต์อัตราเร่งนะครับพวงมาลัยมุมเดียวช่วงล่างแน่น ถ้าการันตีนะฮะ <laughs> รถคือจะบอกว่าไงดีคือรถเขาพร้อมใช้จริงๆนะครับตามที่เจ้าของเขาแจ้งข้อมูลกับผมเลยนะครับว่ารถเขาเนี่ย ดูแลรักษาดีมากๆเขาก็กล้าการันตีขนาดนั้นนะครับแล้วก็เขาท้าเลยนะฮะว่าถ้าไปลองขับแล้วไม่ดีเนี่ยคือลดให้อีกนะครับแต่ว่า ถ้าสภาพขนาดนี้ผมก็คงไปเขาเรียกอะไรไปติเขาไม่ได้นะครับก็มันไม่มีตำหนิอะไรให้ตินะครับและอีกอย่างหนึ่งผมต้องย้ำก่อนนะผมไม่รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวนะครับก็ตามนั้นครับพอดีเห็นเขาขายเนาะก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับก็เลยลองอสอบถามดูแล้วราคามันค่อนข้างได้นะถ้าเปรียบเทียบกับ ราคาตลาดนะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าเป็นสเปคเนี้ยราคาตลาดเนี่ยซื้อขายกันก็ สามแสนปลายนะครับแต่ว่าคันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ สามแสนสี่หมื่น เท่านั้นถ้าใครสนใจนะครับแต่นะครับเจ้าของขายเป็นเงินสดนะฮะไม่มีจัดไฟแนนซ์ให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์ก็น่าจะต้องเตรียมกันมาเองนะเพราะว่าเจ้าของไม่รู้จักไฟแนนซ์นะครับอันนี้คือเขาจอดขายอยู่ข้างทางนะครับก็ต้องแจ้งกันตามนี้นะครับไม่ใช่ว่าบอกว่าโทรมาถามผมแล้วจัดไฟแนนซ์ให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมก็คงจะช่วยช่วยไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้จะจัดนะฮะก็ <coughs> เอาเป็นว่านะครับขอสรุปอย่างนี้เลยละกันนะครับกับ All New ปี สิบหก Space Cab คันนี้นะครับถ้าใครมองหารถบ้านๆนะครับที่ถามกันเยอะๆมีรถบ้านๆขายเองขายไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะผมแนะนำเลยนะครับคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับไมล์อาจจะดูเยอะไปนิดนึงแสนเก้าแต่ถ้าเกิดสภาพประมาณนี้ผมคิดว่าโอ้โหเรื่องไมล์เนี่ยลืมไปเลยนะครับเพราะว่าสภาพดีจัดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอก ยนต์ กำลังเครื่องยนต์ต่างๆช่วงล่างเบรกยางโช้คเกียร์นะครับและที่สำคัญนะครับแอร์หนาวคันนี้นะครับขับมันมาก